อ้าว สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ FC ทุกท่านครับ วันนี้กลับมาพบกับช่องคนริมโขง Channel มาดูบรรยากาศการสร้างสะพานข้ามลำน้ำก่ำกันนะครับ อันนี้ก็ การก่อสร้างก็ดำเนินการไปเรื่อยๆ นะครับผม ค่อนข้างที่จะใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ นะ ดูภาพรวมนะครับ ก็จะสิ้นสุดสัญญาก็ภายในปีนี้นะครับผม เดือนกรกฎานะครับ ผมว่าก็น่าจะเสร็จทันหรืออาจจะเลยไปหน่อยนะครับ เนี่ย ตอนนี้เราใช้สะพานชั่วคราวกันอยู่นะครับ ช่างก็ทำงานทุกวันนะครับ ให้กำลังใจทีมช่างด้วยนะครับผม น้ำจากสกลนครนะครับ ไหลลงมาเริ่มแรงแล้วนะครับ เนื่องจากฝนตกนะครับผม เห็นไหมครับบรรยากาศ โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆ นะครับผม ชมกันไปเรื่อยๆ นะครับ รถก็กำลังออกทำงานกันนะครับผม รถแมคโคร รถกระแทก รถ 10 ล้อ 18 ล้อนะครับผม ขนดิน คือมันจะมีช่วงสองงาน ก็คืองานทำเขื่อนกั้นตลิ่งพังด้วยนะครับผม นี่ครับเพื่อนๆ รถก็มา โอเคนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ